สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นิดก็จะมา ทาครีมนะคะ
เออจะไม่ได้ไม่ยัง
รีวิวกันแดดส้มนะคะ ทาเสร็จแล้วก็ นี่ค่ะ เนื้อครีมเขาก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ทาเลยนะคะ เขา เนื้อครีมเข้าได้กับทุกทุกสภาพผิวนะคะ ทาง่ายค่ะนะคะ ค่ะ จะเป็นเนื้อแบบนี้นะคะ เห็นไหม ขาวน่าใช้มาก ผิวเนียนผิวปรับ ความเนียนความสว่างขึ้นทันทีเลยเห็นไหมคะอืม ไม่ว่าจะสีผิวไหนนะคะหรือว่าคุณเป็นคนหน้ามันค่ะตัวนี้เขาจะคุมความมันนะคะ นี่ข้างทานะคะ นี่ข้างไม่ทาค่ะ เขาก็จะมา ปรับสีผิวให้เราค่ะ ให้ผิวสว่างขึ้นนะคะผิว ขาวขึ้น กันน้ำกันเหงื่อได้ด้วยค่ะนะคะ ป้องกันรังสี ยู เอ ยู วี บี นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราจะไปล้างหน้าให้ดูนะคะ ว่ามันกันน้ำได้จริงหรือเปล่านะคะ กันได้จริงๆค่ะนะคะ แป๊บเดียวลูก จะเอาให้ดูนะ นี่เลยนะคะ อ่า นี่ ทาแล้วก็จะเป็นหน้า จะโดน ขาวแบบนี้นะคะเออ เห็นไหมไม่หลุดค่ะนะคะ ทาแล้วผิวเราก็จะเป็นแบบนี้เลยแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ไม่วอกค่ะนะคะไม่วอกไม่ลอยนะคะเราก็ทาตรงแถวตาแล้วด้วยก็ได้ ไม่ได้ไม่ได้ทา เนาะ แสงไฟตรงนี้ แสงไฟตรงนี้อาจจะไม่ให้นะคะ ถ้า ถ้าทุกท่านสนใจที่กำลังมองหากันแดดไว้ใช้แทนรองพื้นนะคะ ก็เปิดใจลองใช้กันแดดส้มดูนะคะ ก็จะเนื้อครีมประมาณนี้กันน้ำกันเหงื่อได้จริงนะคะ แล้วก็คุมความมัน สิบสอง ชั่วโมง แต่ตรงนี้มันจะไม่ค่อยมีแสง แต่แสงใน ห้องน้ำมันจะเห็นชัดเลยว่า ทาแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นสีแบบนี้แบบนี้นะคะ ก็วันนี้ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ นะคะ ทาแล้วหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กันแดดส้มค่ะ ผิวเราก็จะเนียนนะคะ ทาลิปสักหน่อย แต่งหน้า ออกข้างนอกบ้านได้เลยนะคะ ข้างล่างไม่ แสงไม่สว่างเท่าไหร่ แม่นิดอยู่บ้านเลี้ยงลูกก็ ไม่ได้สวยอะไรเยอะแยะนะคะ แค่ทากันแดด แล้วก็อย่างเงี้ยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ขอฝากกันแดดส้มไว้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่ต้องใช้กันแดด แต่งหน้าหรือว่ากลัวหน้าดำนะคะ ก็ลองใช้ดูค่ะ กันน้ำกันเหงื่อนะคะ คุมความมันนะคะ ใช้แทนรองพื้นได้เลยนะคะ หรือใช้รองพื้นด้วยใช้กันแดดด้วยก็ได้นะคะ เขาไม่อุดตันไม่วอกไม่ลอยแน่นอนค่ะนะคะ แล้วก็ไม่ drop นะคะ คือบำรุงผิวได้ด้วย เป็นกันแดดในตัวด้วยค่ะนะคะ ใช้ดีจริงๆนะคะ ก็เห็นไหมเออ แล้วผิวคุณก็จะดีทุกคนทุกวันนะคะ ปกปิดได้ด้วยนะคะ จากที่กระหนาๆเห็นไหมเดี๋ยวนี้กระมันนี้ก็จางแล้วเมื่อกี้ก็ใช้ครีมตัวหนึ่งด้วยดีด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ขอฝาก คลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้หน่อยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า